สองดาวใหญ่ เคลื่อนทับ ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ย้ายเรือน ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของดวงชะตาประเทศ และของทุกลัคนาราศี วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดี ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน สื่อถึงการสื่อสาร ความรู้ การเดินทาง และเทคโนโลยี ใครอยู่ลัคนาเมถุน เมษ ตุล เตรียมรับโอกาสใหม่ แต่ต้องระวังความใจร้อน และความหลงตนเอง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ดาวแห่งวินัย และบทเรียน ย้ายเข้าสู่เรือนแห่งความเมตตา ความลับ และจิตวิญญาณ นำพาความเปลี่ยนแปลงเชิงลึก ให้หลายคน ได้เผชิญกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ ลัคนากัน ธนู พิจิก ต้องตั้งสติ เตรียมพร้อมรับแรงสะเทือน ทั้งด้านการงาน สุขภาพ และความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ย้อนกลับมา ทั้งสองดวงนี้ เคลื่อนไปพร้อมกัน ในเดือนเดียวกัน หมายถึง เปลี่ยนเพื่อเติบโต แต่ใครไม่ปรับตัว อาจเจอแรงกดดันสูง ดวงดาวเคลื่อนชะตา แต่ใจเราเป็นผู้เลือกทางเดิน หากตั้งมั่นด้วยสติและเชื่อมั่น ในคุณงามความดี แม้จักรวาลจะหมุนเปลี่ยน เราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม จากใจ LuckyTimeStudio